สวัสดีทุกๆท่านครับ ขอพามาชม พระสมเด็จวัดระฆัง อีกองค์หนึ่ง องค์นี้ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับ เป็นพระเนื้อขาว ผิวเนียนหนึกนุ่มสวยงามครับ ตามลักษณะของ พระสมเด็จ เกศบัวตูมคือจะมีตุ่ม ที่ตรง เกศครับ ตรงหน้าอกพระจะมีร่อง เป็นสังกติ แล้วหน้าอกด้านบน ขวามือ จะมีชาย ขอบของจีวร เข้าไปที่รักแร้ด้านขวาครับ มีเส้นรองอาสนะ และเส้นแซม ระหว่างฐาน ผิวพระ สวยงามครับ มีความเก่า ชัดเจน ซุ้ม หดตัว เป็นธรรมชาติ คราบ แคลไซต์หรือหินปูนบางๆครับ พระองค์นี้เก็บรักษาดีครับ ไม่สึก ยังมีมิติสูงนูน สวยงามครับ ดูสบายตาครับ ส่องเพลินดีครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชม เช่นเคยครับ และพบกันใหม่ ขอให้โชคดีครับ